อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดมากเป็นภัย มิสู้รักษาสภาวะอู๋เหวยที่เป็นกลาง ใส่ใจภาษาคำพูด คือการใส่ใจชีวิตตน เนื้อหา พูดมากเป็นภัย ระหว่างฟ้าดิน เหมือนกระบอกสูบลม หากภายในกระบอกสูบลมเกิดอุดตัน จะสูบลมได้อย่างไร ชีวิตก็เช่นกัน มีเรื่องว้าวุ่นมากมายรอบตัวเรา พูดมาก แต่ทำไม่ได้ตามที่พูด กลับทำให้เรื่องซับซ้อนวุ่นวาย จิตใจก็จะเริ่มหดหู่ ดังนั้นประโยค พูดมากเป็นภัย มิเพียงเป็นวาจาคำพูดที่เปล่งออกมาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคำพูดที่ดังกึกก้องอยู่ในใจอีกด้วย การฝึกฝนคำพูดได้แบ่งเป็นสามปัจจัย ดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานของวาจาคำพูด คือการพูดและการกระทำเป็นหนึ่งเดียว เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบเอ็ด กล่าวว่า เสียงกึกก้องกัมปนาทดูเหมือนไร้เสียง บทที่ สี่สิบห้า คารมคมคายที่สุด ดูเหมือนซื่อๆ บทที่ ห้าสิบหก ผู้รู้ไม่พูดมาก และบทที่ แปดสิบเอ็ด คนดีไม่แก้ต่าง เป็นต้น ซึ่งบอกกับเราว่า การฝึกฝนที่สำคัญ ลำดับแรก คือการฝึกฝนด้านวาจาคำพูด คนเราหากพูดมาก ก็มักจะเสียคำพูด อีกทั้งคำพูดที่เกินจริง จะนำสู่หายนะ ดังนั้นการใส่ใจกับวาจาคำพูด คือการใส่ใจชีวิตของตน หากไม่สามารถพูดในสิ่งที่ทำ และทำในสิ่งที่พูด จะเป็นการพูดอย่างเลื่อนลอย นำสู่ความเสียหาย สอง พลังแห่งความสงบนิ่ง คือพูดน้อยสอดคล้องธรรมชาติ เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบสาม กล่าวว่า พูดน้อยสอดคล้องธรรมชาติ หมายความว่า ฟ้าดินไร้วาจาจึงงดงาม คนเราถ้าพูดน้อยจึงสอดคล้องธรรมชาติ ความสามารถยอดเยี่ยมที่สุด คือการคุมจิตตนให้มั่น ปิดปากให้มิด และแบกรับภารกิจ ให้จิตจดจ่อกับการงาน ทำงานให้ดี เสียงภายในจิตจึงจะเงียบลง เอาจิตไปไว้ที่การสำรวจความคิดของตน เมื่อความคิดวอกแวกหรือพลุ่งพล่านออกมา จิตอย่าได้ตามไป จึงมั่นคง ชีวิตกำลังสะสมพลังงานอย่างเงียบๆ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม สาม กฎแห่งกรรม คือการทำสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมตอบสนอง วาจาคำพูดเป็นกระบอกเสียงของจิต และสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเกิดจากการจินตนาการของจิต เมื่อพบพานผู้ที่มีเหตุมีผล ก็ไม่จำเป็นต้องพูดมาก หากพบเจอผู้ที่เลอะเลือน พูดมากเท่าใดก็ไร้ประโยชน์ ใช้วาจาคำพูดเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นเป็นพอ นอกเหนือจากนี้ การพูดมากย่อมเป็นภัย เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบสาม ผู้สอดคล้องเต้า เต้ายินดีเคียงข้างเขา ผู้มีคุณธรรม คุณธรรมยินดีอยู่ร่วมกับเขา ผู้ทำตัวเสื่อมเสีย ความสูญเสียย่อมเป็นของเขา กรรมเวรบนโลกนี้ไม่เคยหายไปไหน การก่อกรรมเริ่มที่จิต กรรมตามสนองเริ่มที่กาย ความเงียบจะแผ่สนามแม่เหล็ก แรงกว่าการพูดไม่หยุด ไม่ต้องพูดมาก ความจริงกลับโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ทุกคำพูดการกระทำ ล้วนเวียนว่ายอยู่ในกฎแห่งกรรม ใส่ใจในวาจาคำพูด เป็นการใส่ใจชีวิตของตน มีเพียงการระมัดระวังวาจาคำพูด จึงหลุดพ้น อรุณสวัสดิ์ ผู้บรรลุนิติภาวะ ไม่ใส่ใจอดีต ผู้มีปัญญาไม่สงสัยปัจจุบัน ผู้มีฐานจิตกว้างใหญ่ ไม่พะว้าพะวงอนาคต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด